สวัสดีค่ะ สวัสดี มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะ ทุกคนเรามาลุยธรรมชาตินะคะ แล้วก็สะพานนี้ก็คือสะพานแม่น้ำปาง คือสวยมากๆ แล้วก็ยาวมากๆในรัฐชานนะคะ และแล้วก็แม่น้ำก็กว้างใหญ่มาก ถ้าตอนเช้าๆนี่สวยมากนะคะ ทุกคนแม่น้ำปาง และแล้วก็เรามาค้างอยู่ที่บนภูเขา ชื่อว่าหนองเขียวนะคะทุกคน ถ้าใครๆได้เดินทางบ้านเกิดมาท่าขี้เหล็กนะคะทุกคน ทุกๆคนก็อาจจะได้มาค้างที่นี่นะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นจุดที่ทุกคนมานอนพัก บางคนก็จะมาถึงประมาณเที่ยงคืน หรือว่าแต่ว่าเรามาถึง2 ทุ่มนะคะทุกคน แล้วก็ได้พักผ่อนเยอะนิดนึงกับการเดินทางนะคะ เดินทางยาวไกลมากทุกคนขนาดเราลุกจากบ้านมาถึงที่นี่ก็2 ทุ่มแล้วนะคะ2 ทุ่มแล้วแล้วก็เริ่มจะเป็นหวัดอากาศเย็นเย็นมากๆนะคะทุกคน แล้วก็มีเพื่อนนะคะทุกคนนี่เรามาด้วยกันนะคะทุกคนเป็นพี่เลี้ยงเด็กไปเลยนะคะ เนี่ยน้องคนที่อ้วนๆใส่เสื้อสีขาวเนี่ยชื่อน้องอะไรจำไม่ได้นะคะทุกคนเป็นหลานของเจ้าของรถนะคะ เจ้าของรถก็บอกว่าพาหลานมาแอวหาพ่อมาเที่ยวหาพ่อแม่ที่ท่าขี้เหล็กนะคะทุกคน3 คนนี้นะคะ อันนี้น้องคนเล็กแล้วก็น้องเสื้อขาวแบบว่าโอ้โหเห็นแล้วอ่านเมนูอาหารนะคะทุกคนน้องนั่งอ่านเมนูอาหารว่าโอ้โหหิวข้าวมากขนาดตี 5นะคะทุกคนตี 5น้องหิวข้าวมาก ส่วนน้องเสื้อสีชมพูนั่นนะคะ น้องก็มาเที่ยวเหมือนกันนะคะทุกคน นี่มีน้องผู้หญิง2 คนแล้วก็น้องผู้ชาย2 คน นี่อ่านอีกแล้วอ่านอีกแล้วนะคะทุกคน บอกว่า <laughs> เวลาอ่านก็หิวแล้วรู้สงสารนางมากด้วยความหิวของนางนะคะ เขาน้องๆ4 คนเนี่ยนะคะทุกคนเขานั่งเบาะหลังค่ะ ส่วนเราก็นั่งหน้ารถกับคนขับรถนะคะ น้องๆ4 คนเนี่ยอัดกันอยู่ข้างหลังเลย เขาบอกว่าน้องคนนี้อ่อนมากแล้วทำไมไม่นั่งดีๆ เขาก็เบียดกันไปเบียดกันมานะคะทุกคน เนี่ยน้องคนเนี้ยน่ารักแล้วก็ตลกด้วยนะคะทุกคนแบบไม่เมารถนะคะ เด็กๆไม่เมารถคือเก่งมากๆกับการเดินทางของเขา ชื่นชมเขามากๆเลยเด็กๆ2 คน3 คน4 คนนี่นะคะทุกคนเขาเก่งเขาไม่เมารถเลย นี่นะคะทุกคน อันนี้ บางคนก็กลับบ้านเรานะคะ แต่ว่าเรา ไม่ได้กลับบ้านนะ เราเดินทางมาท่าขี้เหล็ก จากบ้านเรามาท่าขี้เหล็ก แล้วก็ทุกคน นี่อันนี้คือเขา เดินทางจากท่าขี้เหล็กกลับบ้านเขานะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถตู้นะคะ ต่างของข้างบน อัดกันเยอะเลย เพราะว่าทุกๆคันก็ต้องมีของนะคะ ทุกคน เขาก็ตื่นเช้ามากเหมือนกัน แน่กับการเดินทางของเราก็เดินต่อแล้วนะคะ เราเองก็ถ่ายธรรมชาติสวยๆ มีหมอกตอนเช้านะคะ ทุกคน แล้วก็เดินตามภูเขา แน่เราแอบถ่ายเด็กๆนะคะ ทุกคนน้องชายของเราก็นั่งอยู่ข้างหลัง กลายเป็นป้าเลี้ยงเด็กหรือพี่เลี้ยงเด็กไปเลยนะคะ ทุกคน แต่เด็กๆทุกคนน่ารักมาก เขาชื่นชอบแบบว่าเราเองก็ชอบคุยกับเขานะคะ เด็กๆไปไหนกัน เขาก็บอกไปหาพ่อแม่ค่ะ พ่อแม่ทำงานอยู่ท่าขี้เหล็กอย่างนี้นะคะ ทุกคน ในแล้วก็เราเองก็ จะชอบแกล้งเขานะคะ แอบถ่ายเขานะคะ แอบถ่ายน้องๆ น้องๆก็ยังไม่รู้ตัวนะคะ ทุกคน แต่เราก็ถ่ายให้ดูธรรมชาติบ้างอย่างนี้นะคะ ตามภูเขา หรือว่าเขา คือมันธรรมชาติอะทุกคนมีวัวมีควายอยู่ตามถนนเนี้ย คือกับการเดินทาง2วันของเรานะคะ ทุกคนจากบ้าน ที่เมืองนาง12นะคะ เดินทางมาท่าขี้เหล็ก2วันค่ะ เพราะว่ารถที่เรานั่งเขาก็ตั้งของมานิดนึงนะคะ ทุกคน วนรถของเรานี่ก็เป็นไข่นะคะ เขาก็เอาไข่ไก่มาขายนะคะ ทุกคน มาจากบ้านเราแล้วก็มาส่งที่ เชียงตุง มาลงของที่เชียงตุงก็เยอะเหมือนกันนะคะ พอดีว่าแม่ไม่ทันได้ถ่ายตอนที่เรามาถึงที่เชียงตุง เขาเอาไข่มาลงเยอะมาก นี่นะคะ แล้วก็แกล้งเด็กๆว่า เอ๊ะพี่เขาแอบทำไมพี่ถ่ายวิดีโอนี่นะคะ แล้วก็ นี่ให้ได้ชมธรรมชาติ แล้วทีนี้ก็ฝนตกนะคะ เซอร์ไพรส์มากฝนตก ไม่ใช่หมอกนะคะทุกคน แล้วก็ฝนตกปล่อยๆ นี่บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลย เช้าๆนี่นะคะทุกคน แทบมองอะไรไม่เห็นเลยนะคะ แล้วก็หนาวด้วย หนาวมากๆขนาด คนอื่นเขาก็บอกว่า เอ๊ะทำไมพี่ใส่เสื้อเยอะใส่เสื้อทั้งหลายตัว ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่เป็นคนขี้แพ้ แพ้อากาศเย็นนะคะ ถ้าอากาศเย็นมากๆอย่างนี้ ก็จะเป็นหวัดง่ายนะคะทุกคน ขนาดกลับบ้านไป10วัน 10 วันเนี่ย เป็นหวัดไปอาทิตย์กว่า ก็ยังไม่ทันหายก็ต้องเดินทางกลับ เดินทางกลับไทยแล้วต้องมาทำงานนะคะทุกคน นี่เราก็ถ่ายให้ดูธรรมชาติข้างทางนะคะทุกคน ถนนของเราก็ ไปตามภูเขานั่นแหละค่ะทุกคน วนไปเวนมา ถนนดีนะคะ นี่หมอกคอนเยอะมาก อันนี้ก็แกล้งเด็กๆแล้วนะคะตอนเนี้ย ตอนนี้เราก็มากินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ นะ เราก็บอกว่า เราถ่ายลง YouTube นะทุกคน จริงเหรอเนี่ยน้องคนข้างหลังเนี่ยน้องอ้วนๆเนี่ยตลก อ้าวจริงเหรออย่างเงี้ยเขาไม่เชื่อว่า เราเอาลง YouTube จริง อ้าวเจอคนดังแล้วเรา เออใช่ใช่ป้าก็เลยบอกว่า รอป้าหลังก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ป้ายังไม่ดังเลย <laughs> ป้าก็พยายามอยู่ น้องผู้หญิงก็บอกว่าจริงเหรอ ชื่อ เอาแล้วชื่อช่องอะไรหรอคะเนี่ย เด็กๆบ้านเราพูดภาษาไทยได้ทุกคนนะคะทุกคน เขาเก่งมากเขาพูดภาษาไทยได้เก่งจริงๆเขาก็ว่าจริงเหรอจะไปค้นหานะไปถึงบ้านแล้วเราจะไปค้นหาช่องอะไรนะคะก่อนลงรถก็ถามอีก เนี่ยน้องๆผู้หญิงน้องๆอ้วนเนี่ยเขาเป็นพี่น้องกันนะคะทุกคนส่วนน้องผู้ชายข้างหลังเนี่ยก็คือ หลานของเจ้าของรถนั่นแหละ น้องน่ารักมากชอบมากเลย เนี่ยเขาก็ชอบคุยกับเรานะน้องอ้วนๆนี่เราเองก็ชอบมาก และแล้วก็ มาจอดที่นี่แป๊บนึงนะคะทุกคน เขามาจอด เอาน้ำฉีดยางรถแล้วก็แอบมาถ่าย ยอดมะละแมวหรือว่า
ออกมาตรงไหน
ใช่ใช่
แล้วเขามากิน
เขาเรียกว่า
ตี
ซาโยเต้
เลยก็ตีปัง
โอ้ยไม่ใช่สิ หรือว่าใช่ว่าจำชื่อไม่ได้
ตีอะไร สักตีหนึ่งเลย
ไอเราก็นานๆมาเห็นทีก็ตื่นเต้นค่ะทุกคน
นอนไปขนาดนั้น
แอบไปถ่ายไม่ได้แอบไปถ่ายค่ะเดินไปถ่ายเลยแหละ
เขาได้กอเข้าห้อง
ดูสิ ทุกคนได้ใส่เสื้อหนาว
ไปลีก็ไป
เสื้อกันหนาว2ตัวนะคะ ตัวเดียวเอาไม่อยู่ค่ะเพราะว่านางเป็นคนขี้หนาว
เขายังเป็นมันนอนที่ไหน
และแล้วก็ พาเดินมาหลังบ้านและแล้วก็เด็กๆก็ไปห้องน้ำ
มีกระอุ
นี่ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เพราะว่า
ตอนเช้าถ้าใครมาพักที่นี่ก็จะเจอแบบนี้
คนก็ผูกอันนั้น
แต่ขอประทานโทษนะคะ โรงแรมของเขาเนี่ย ผ้านอนไม่ได้ผ้าเหม็นเหม็นมากมากไอเราก็ จะแก้ไขยังไงดีอย่างนี้นะทุกคน แล้วก็ใส่หมวกแล้วก็นอนสิคะเสื้อเรามีหมวกแล้วก็ใส่หมวกแล้วก็นอนเวลาหนาวก็เอาผ้าห่มมาห่มค่ะ นี่ถ่ายให้ดูธรรมชาตินะคะทุกคนตรงนู้นเขาปลูกข้าว
ชาติ
นี่ก็จะมี คล้ายๆน้ำป่าน้ำเขานั่นนะคะทุกคนไหลลงมา
ตรงน้อง
คือธรรมชาติมาก น้ำเขาดีมาก
น้ำเข้มหนาขนาด
แต่น้องอ้วนๆเนี่ยน่ารักที่สุด แล้วก็เนี่ยสวย เพราะว่าตอนที่เราถ่ายไปมุมโน้นมันค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะทุกคน แล้วเราก็เดินขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเราจะเดินทางต่ออีกนะคะทุกคน อันนี้ขนาดอยู่กลางป่ากลางเขาค่ะ ครึ่งทางอยู่เลยนะคะ เรายังไม่ถึงจุดหมายปลายทางที่เราเดินนะคะ กับการเดินทางก็ไม่ได้ลำบากอะไรมาก แต่ว่ารถนั่งรถนานเกินไป กลับมาอีกแล้ว เพราะว่า เขาเรียกว่าฟักแมว จำได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ แล้วเราก็ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน เจ้าของรถที่คนที่ขับรถ นะเขากำลัง นั่งดื่ม กาแฟ ร้อนๆตอนเช้าเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นรถตู้นะคะ รถตู้นี่เขาจะเป็น คนขับจะเป็นแขก ซึ่งพูดแต่พม่านะคะ เราเองก็พูดพม่าไม่ได้ อันนี้เราก็เองก็เดินทางไม่ค่อยได้กินข้าวสักเท่าไหร่ เพราะว่า เรากินข้าวน้อยมาก แล้วก็ไปซื้อสปอนเซอร์บ้านเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เป็นกระป๋องแบบนี้นะคะ ก็อร่อยอยู่ แต่ก็ไม่เย็นนะ เพราะว่า อากาศมันเย็นอยู่แล้ว เราก็เลยไม่กินน้ำเย็น เนี่ยคันที่เรานั่งมาก็จะเป็นคันเล็กๆนี่นะคะ นี่เขาจะตั้ง อ๋อ นี่เขาจะ ขนของขึ้น หลังรถ บนหลังคารถ นั่นแหละ ไปต่อค่ะทุกคน